นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน วันนี้สาพาทุกคนกลับมาอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้สาจะพานอชิมาเที่ยวนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใครมาจังหวัดนครนายกก็ต้องมาที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเองนะก่อนที่สาจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สายรีวิวติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่สาจะพาทุกคนขึ้นไปบนเขื่อนนะคะ จุดนี้ที่สายืนอยู่เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ ขับรถมาจากด้านหน้านะคะ เข้ามาปุ๊บมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ สามารถมองเห็นเห็นไหมคะ เขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยตัวอักษรใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็ยืนเนี่ยใกล้มากๆ เห็นนี่ค่ะ น้ำที่ไหลลงมาด้วยค่ะ สามารถมายืนถ่ายรูปเช็คอินได้อย่างที่สาบอกไป เมื่อกี้สาก็เริ่มเห็นนะ คนถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย ประวัติของเขื่อนขุนด่าน เดิมทีมีชื่อว่าเขื่อนคลองท่าด่านเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดยาวที่สุดในประเทศไทยและในโลก มีความยาวอยู่ที่ 2,720 เมตร สูงสุดอยู่ที่ 93 เมตร และรับน้ำนะคะ มาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลย แล้วก็ไหลผ่านลงมาที่น้ำตกเหวนรก ลงมาสู่อ่างเก็บน้ำค่ะ ซึ่งอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็จุน้ำได้ถึง 224 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะ ซึ่งเขื่อนนี้สร้างตามแนวพระราชดำริของบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน กักเก็บน้ำเพื่อไปใช้ในหน้าแล้งนั่นเองนะคะ และก็ป้องกันค่ะ ไม่ให้น้ำท่วมบ้านเรือนราษฎร ไรนาหรือว่าเกษตรต่างๆ ด้วยค่ะ ถือว่าโอเคมากๆเลย ซึ่งในช่วงวันหยุดนะคะ น้ำที่เขื่อนเนี่ยมันจะปล่อยลงมาให้เยอะกว่านี้ค่ะ สามารถมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ ปล่อยมาเพื่ออะไร เพื่อให้คนที่มาเล่นน้ำได้มีน้ำเล่นกันนั่นเองนะง่าย ๆเลยนะ หากใครนะคะ จะมาดูแนะนำค่ะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้สามาในวันธรรมดาก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นมากนักนะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวสาจะพาไปดูบรรยากาศด้านบนว่าสวยขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้สักพาทุกคนขึ้นมาอยู่บนสันเขื่อนเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้สามีข้อมูลมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ คืออะไร ปกติเนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดจอดรถนะคะ วันธรรมดาจอดได้ แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตรงเนี้ยจะไม่ให้จอด เนื่องจากที่มันมีสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาใช่ไหมทำให้ต้องมีการคัดกรองนิดนึง คือจะคัดกรองตั้งแต่ข้างล่างเลยนะ แล้วก็เสียค่าบริการนะ คนละ 10 บาททั้งขาไปและขากลับ คือเขาจะมีรถบริการให้เรานั่นแหละ นั่งจากข้างล่างนะขึ้นมาถึงด้านบนนะคะ ซึ่งรถเนี่ยเขาก็จะวิ่งเป็นรอบๆกัน ก็คือโอเค ยังไงก็ไม่ตกรถแน่นอน จะขึ้นเวลาไหนก็ได้ จะลงเวลาไหนก็ได้เช่นกัน ก็ถือว่าโอเคนะแค่ 10 บาทเนาะก็วิ่งขึ้นวิ่งลงได้เนาะรวมถึงค่ะ ในวันธรรมดาเนี่ยจะไม่มีบริการรถรางเลยนะ ต้องมาในวันหยุดเท่านั้นเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่บอกไปนะ และถ้าหากใครนะคะอยากนั่งรถรางชมวิวนะ ก็แนะนำให้มาในวันหยุดนะคะ เสียค่าบริการคนละ 30 บาท แล้วถ้าใครนะคะอยากจะนั่งรถกอล์ฟนะที่นี่เขาก็มีบริการรถกอล์ฟไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ จะนั่งแบบ 4 คนก็ได้ 6 คนก็ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ถ้าเป็น 4 คนนะอยู่ที่ 350 บาทต่อ 1 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเป็น 6 ที่นั่งนี่อยู่ที่ 500 บาทต่อ 1 ชั่วโมง ก็ถือว่าโอเค มากันแบบครอบครัวเราก็สามารถเหมาแบบนี้เลย จะขับไปเรื่อยๆ จะจอดตรงไหนก็จอด จะถ่ายรูปเช็คอินตรงไหนก็สามารถทำได้เรียกว่าสะดวกสบายมากๆ รวมถึงนะคะเขามีนี่ชมรมล่องเรือเขื่อนขุนด่านนะคะ เบอร์โทรอยู่นี่เลย 089 493 1200 ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ก็ล่องเรือกันไปนะ ชมแม่น้ำกันไปชมเขื่อนกันไป ถือว่าโอเคมากๆ ซึ่งที่นี่แนะนำเลยให้มายามเย็นนะคะ ประมาณสัก4-5 โมงเย็นเนี่ยโอเคมากเพราะที่นี่เปิดตั้งแต่7โมงนะไปจนถึง6โมงเย็นเรียกว่าชมวิวกันได้ยาวๆเลยนะจ๊ะนี่อัตราค่าบริการของเขานะคะเนี่ยล่องเรือเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีติดไว้เลยนะ ราคาคนไทยเนี่ย1-7 คนอยู่ที่ 1,500 บาทจ้ะแล้วก็ 8 คนขึ้นไปเนี่ยเขาเพิ่มเนาะคนละ 200 บาทเท่านั้นเนี่ยชาวต่างชาติก็มีเหมือนกันนะคะ จะเป็นเรือหางยาวค่ะ บางคนเนี่ยไปถ่ายรูปตรงสันเขื่อนนะ ก็จะเห็นเหมือนกันเรือหางยาวกำลังแบบแล่นไปเลยเมื่อกี้สาก็แอบถ่ายรูปติดมา น่าเสียดายมากๆเลยวันนี้ตั้งใจมากอยากให้น้องอาชิมาชมเขื่อนค่ะ แต่ปรากฏว่า น้องอาชิหลับ <laughs> หลับแบบคาเลยคาซีทจริงๆนะ ไม่รู้จะตื่นทันหรือเปล่าเดี๋ยวสาขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนค่ะ นอกจากที่นี่นะคะจะมีบริการล่องเรือนะเช่ารถกอล์ฟหรือว่ารถรางแล้วนะยังมีร้านค้าด้วยนะแต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงจะอยู่บริเวณทางด้านนี้นะทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็นวันหยุดนะเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีเพิ่มค่ะร้านค้าจะอยู่บริเวณนี้จะแบบยาวไปเลยรวมถึงนี่ค่ะจะมีร้านคาเฟ่อยู่ตรงนี้เช่นกันและจุดนี้พลาดไม่ได้เลยเรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์จุดเช็คอินเห็นภูเขา เห็นแม่น้ำทุกอย่างโอเคหมดยังไงแล้วนะคะวันนี้สาขอตัวไปก่อนดีกว่าก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วครั้งหน้าสาจะพาทุกคนไปเที่ยวฟินๆที่ไหนห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะนี่ขอตัวไปถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนนะคะดูบรรยากาศสิสวยมากเลยบ๊ายบาย